รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการรอบภูมิภาคนะคะ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการทำการเกษตรค่ะ วันนี้นะคะเอาใจแฟนๆรายการที่มีงานประจำแต่รักในการทำการเกษตรค่ะ วันนี้เรามีเกษตรกรต้นแบบท่านหนึ่งมาแนะนำนะคะ เขาทำการเกษตรควบคู่กับงานประจำและทำงานประจำก็ประสบความสำเร็จ งานเกษตรก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เขาจะมีเคล็ดลับอย่างไรบ้าง ไปพบกับผู้ร่วมรายการของเรากันค่ะ ในช่วงแรกนะคะเราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่า A and A Organic Farm เกิดขึ้นมาได้ยังไงผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะ คุณอาร์ตค่ะ เจ้าของ A and A Organic Farm สวัสดีค่ะคุณอาร์ต
สวัสดีครับคุณร่อมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณอาร์ตก่อนเลยนะคะว่าที่นี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เอ่อจริงๆก็ย้อนไปปีสองห้าหกหนึ่งครับที่เราเริ่มมาซื้อที่ที่นี่ครับ
อ่าค่ะ อืม
จริงๆช่วงแรกก็ซื้อประมาณสามไร่ครึ่งนะครับแล้วก็อีกเอ่อสามปีต่อมาก็ซื้ออีกแปลงหนึ่งใกล้ๆติดกัน
อืม อืม
อีกสองไร่ครึ่งก็รวมเป็นหกไร่
อืม
ครับก็จริงก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนั่นแหละนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาก็เลยอยากทำเรื่องของการเกษตรนะครับเพราะว่าจริงๆก็พื้นฐานทางคุณปู่คุณย่าก็ก็เป็นเกษตรกรอยู่นะครับปู่ย่านี่ทำสวนลำไย
อา อืม อ๋อเป็นคนเหนือหรือเปล่าเนี่ย
สวนลิ้นจี่เป็นคนเหนือที่ลำพูนครับ
อ๋อปี
ปู่ย่า
ปีเป็นคนพะเยา
เอาพูดไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
โอเคครับแล้วก็เอ่อพ่อแม่เป็นข้าราชการครู
อืมเหมือนกันเลย
นะครับแต่ว่าช่วงช่วงเวลาว่างก็ช่วงเย็นๆเขาก็มาทำพืชผักสวนครัวอะไรเงี้ยผมก็ช่วยช่วยพ่อกับแม่ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับแล้วก็
อืม ค่ะ อือฮึ
พอโตมาเรียนจบมาก็มันก็เหมือนอยู่ในสายเลือดมั้งครับเราก็ชื่นชอบเราชอบธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่ะใช่ใช่
เราก็เลยพอ เราเริ่มเติบโตมี เงินมีทองก็เลยซื้อที่แล้วก็อยากทำการเกษตรเองบ้างประมาณนั้น
แล้วเริ่มต้นคือทำไมเราถึงเลือกทำการเกษตรแบบออร์แกนิก เพราะว่าการทำการเกษตรมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะ เพราะอะไรเราถึงเลือกว่าฉันจะทำในรูปแบบนี้
ครับ ก็มองว่าการทำเกษตรแนวทางอินทรีย์มันเป็นแนวทางที่แบบ ธรรมชาติดีครับมันไม่ได้ต้องใช้
อืม
พวกสารเคมีพวกยาใช่ยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันก็คือ
มันดีกับเราด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนี่แหละที่ผู้ป่วยปัจจุบันนี้เป็นมะเร็งกันผมเชื่อว่า ส่วนใหญ่ก็มาจากสิ่งต่างๆที่ที่กินเข้าไปที่มันมีพวกสารพิษสารเคมีตกค้างอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราโตมากับสวน อาร์ตอะโตมากับสวนลำไยอ้อมโตมากับสวนลิ้นจี่ที่พะเยาเราจะเจอเกษตรกรอะที่มีสารเคมีตกค้างในร่างกายค่อนข้างเยอะนะจากคนใกล้ตัวญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ
อืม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  ใช่ ครับครับ ใช่ใช่ครับ ครับก็เห็นจะจะเห็นข่าวพวกนี้เยอะ
ใช่
ใช่ใช่แต่ทีนี้
ใช่
พอเราเริ่มมาทำเองเนี่ยเราเราเห็นตรงนี้แล้วก็ จริงๆตัวเองส่วนตัวก็มองว่าจริงๆเกษตรอินทรีย์มันหนึ่งมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วแล้วผมคิดว่ามันต้องเป็นทางหลักมันไม่ใช่ทางทางรอง
อ่าอ่า
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นทางที่เป็นทางรอง
ทางลอง
รองจากเคมีอยู่
อืมอืม
รองจากปริมาณการผลิต การ บริโภคหรือการส่งออก
อืม
แต่ผมก็มองว่าจริงๆแล้วมันควรที่จะต้องเป็นทางทางหลักเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นด้วยทำด้วยตัวเองผมเริ่มอินทรีย์ไปเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้คือไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำลักษณะเคมีโดยตรง
อืม อ่าใช่
เองเลยที่เราเราเล่นเราก็เล่นอินทรีย์เลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็เลยมองว่า ก็เราเริ่มต้นจากอินทรีย์เลย
<laughs> เริ่มแบบยากเลยนะเริ่มตัวท็อปเลยนะ
ก็ เออไม่ได้มองว่ายากหรืออะไรผมก็มองว่านี่นี่ก็คือเป็นวิถีของอินทรีย์แล้ว
อ่า
ครับช่วงแรกๆมันผลผลิตมันอาจจะไม่ค่อยได้
อือหือ
นะครับแต่ว่า เราก็ดูตามสื่อต่างๆที่เขาทำโดยใช้อินทรีย์เนี่ยมันมันก็เอ้ยมันคุณภาพก็ดีนะผักเขาโตสวยนะครับแล้วก็
อืมอืม อ่าฮะ
มันต้องได้สิครับก็ก็ค่อยๆทำ
อ่า เดี๋ยววันนี้ต้องพาคุณผู้ชมไปพาดูนะคะว่ามีอะไรปลูกยังไงและก็เคล็ดลับทำยังไงให้แบบ
ครับ ครับใช่ใช่ ครับ
มันค่อนข้าง control ได้
ครับ
นะคะและอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมอยากรู้สำหรับคนที่มีงานประจำแต่รักในการทำการเกษตรเหมือนคุณอาร์ตมีวิธีจัดสรรเวลา
ครับ
management ยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมที่เขาเป็นเหมือนเราจะได้ทำตามบ้าง
ก็จริงๆเชื่อว่าทุกคนมีเวลาว่างแหละนะครับหลังจากการทำงานนะครับอาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์
อือฮึ
หรือว่าช่วงเย็นอะไรก็แล้วแต่นะผมคิดว่าอาจจะต้อง เอ่อถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆแหละครับในเริ่มจากพื้นที่ที่เรามี
อืม
เล็กๆสวนหลังบ้าน ระเบียงบ้านหรือระเบียงหน้าบ้านอะไรพื้นที่เล็กก่อนนะครับแล้วก็ ทดลองทำแล้วก็ ค่อยๆขยายสเกลก็ขึ้นอยู่ว่าเราเราเราจะทำอยากมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนก็อาจจะแค่
อืม อืม
บริโภคในในครัวเรือนก็โอเคแล้วนะครับบางคนอาจจะเริ่มทำเพื่อที่จะ support ครอบครัว
อืม
ในพื้นที่รอบข้างหรือว่าอาจจะเริ่มมองในเชิงของเชิงธุรกิจแล้วก็ทำ
อืม
ก็ ซึ่งผมว่าการมีงานประจำมันดี
อ่าใช่
ครับคือหลายๆคนเนี่ยเขา มีมี passion แล้วอยากทำแล้วใช้แบบมีอุดมการณ์มีความคิดแล้วมีความฝันแล้วก็มีไฟแรงแล้วอยากออกไปทำเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีไม่ได้มีการวางแผน คือต้องบอกว่าเกษตรอินทรีย์ในช่วงแรกมันมันเหนื่อย
อืม
มันค่อนข้างลำบากเราเริ่มต้นทุกอย่างประสบการณ์เราไม่มี ยิ่งถ้าทุนไม่มีด้วย เราไม่ใช่ว่าเราจะขายผลผลิตได้เลย
อืม
ครับ อย่างอย่างที่สวนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าได้กำไรอะไร
อือฮึ
เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเฟสเริ่มต้นอยู่ ก็ได้รายได้จากงานประจำเนี่ยที่ทำให้เราดำเนินชีวิตได้เราดูแลครอบครัวได้ มีเงินส่วนหนึ่งที่เราแบ่งบริหารจัดการมาลงทุนที่ฟาร์ม
อือฮึ
นะครับยังไม่พอก็เอามาเป็นทุนในการดูแลลูกน้องได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็ต้องบอกว่า ต้องบริหารจัดการให้ดีสำหรับคนที่จะมาทำจริงเอาจริงผมแชร์ประสบการณ์นิดนึงผมเคยเคยเป็นคนคนนั้นที่ทำงานไป
ได้ได้เลย
แปดแปดปี
อะฮะ
เราก็มีทุนอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเรามีความคิดอยากจะไปทำในในลักษณะเนี่ยแต่แต่ว่ามีแต่ใจ
อือฮึ
แต่ว่าเรายังไม่ค่อยมีสมองเท่าไหร่มาก
อะฮะ
คือคือมีแต่ใจก็อาจจะมีความรู้เบสิกเล็กๆน้อยๆแต่พอเราลองเราเราก็ลาออกจากงานเลยแต่ว่าช่วงนั้นออกแต่เราก็ถือโอกาสเราไปเรียนต่อ
อือๆ
ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือเราก็มาทำการเกษตร แต่มันขายไม่ได้ ครับเราปริมาณก็ไม่ได้คุณภาพก็ไม่ได้
อ๋อ อืม
นะครับจนท้ายที่สุดก็เลย โอเคเอาใหม่เรากลับมาทำงาน
อืม
แล้วก็ เก็บเงิน
ควบคู่กันไป
พอมีทุนครับแล้วก็เอามาค่อยๆลงทุนไป
อืม
ก็ทำงานไปด้วย
อา
ครับแล้วก็ทำการเกษตรที่เรารักที่เราชอบที่เรามีความฝันไปด้วยควบคู่กันนะครับ
ใช่ข้อนี้ดีนะคุณอาร์ตเพราะว่าหลายคนเขาไม่เอามาแชร์อะถึง
ครับ อืมอืม
จุดเริ่มต้นว่ากว่าจะมีความสำเร็จในวันนี้ได้อะเขาต้อง
ครับ
เดินทางยังไงบ้าง
ครับ
บทเรียนแต่ละบทเรียนนะคะที่เราถ่ายทอดออกไปคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้ได้จริงๆนะไม่ใช่แค่วางไว้ภาพแค่สวยงามอย่างเดียวอะ
ครับ ใช่ใช่
ภาพที่ล้มเขาก็ต้องรู้เหมือนกันเพราะ
ครับคือบางทีที่เราดูตามโซเชียลเราเห็นแบบเออมันดูสวยงามนะครับมันก็มี
เราก็จะไม่เปิดใจ เออ ใช่
moment นั้น
อือฮึๆ
แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบ ทั้งหมดนะครับมันจะมีเบื้องหลังที่ โอ้โหไม่ง่าย <laughs> มาถึงทุกวันเนี่ยเดี๋ยวท่านท่านผู้ชมก็จะได้เดินดูนะครับที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะอยู่
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็ต้องบอกว่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในการทำ เกษตรอินทรีย์ในเชิงธุรกิจนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่อยๆ
อือฮึ
ต่อเติมความฝันของเรา นะครับแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เกษตรที่นี่ที่มันเป็นระบบอินทรีย์เนี่ยแล้วก็ระบบในการผลิต แล้วก็การขายถ้ามันเป็นระบบคิดว่ามันน่าจะ สามารถที่จะเลี้ยงดู ระบบของมันเองได้เลี้ยงดูเราเองครอบครัวเราเองได้ด้วยครับก็คิดว่า ก็ก็มีความฝันอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ครับก็กำลังจะเดินไปถึงจุดนั้นครับ
อ้อมเชื่อว่าคุณอาร์ตทำได้
ครับ
เอาจริงๆนะคะและวันนี้นะคะคุณอาร์ตใจดีนะคะเปิดบ้านเปิดฟาร์มนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
A&A organic farm ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะก่อนอื่นต้องไปดูผังกันก่อนเพราะว่า ที่นี่มีการจัดสรรทำแผนผังได้น่ารักมากๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินชมแปลงกัน
ครับ
ว่าที่นี่ปลูกอะไรยังไง ผิดพลาดยังไง ล้มเหลวยังไง วันนี้จะมาแชร์ในรายการของเราค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าที่นี่มีการวางผังและก็จัดการพื้นที่อย่างไรกันบ้างค่ะ คุณอาคะเพราะอะไรเราถึงต้องให้ความสำคัญในการจัดสรรพื้นที่ก่อนที่จะทำการเกษตร
ก็จริงๆผมคิดว่ามันต้องออกแบบในในหัวก่อนนะครับว่าเราจะจะวางอะไรตรงไหนยังไงก่อนที่เราจะไปทำจริงไม่งั้นมันก็จะเสียแรงงานโดยเปล่าประโยชน์แต่จริงๆเอาจริงกว่าจะเห็นเป็นแปลนแบบนี้นะครับผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเกือบจะทุกปีนะครับจนกระทั่งมามาปีหลังๆเนี่ยมันเริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่นานเราจะเห็นว่าสภาพพื้นที่ความเรียบความราบ
อ่า อ่าฮะ
การระบายน้ำอะไรยังไงมันอยู่ตรงไหนเราควรที่จะต้องทำยังไงครับแต่ว่า
เริ่มอยู่ตัว
ใช่แต่แต่โดยหลักก็คือผมผมก็จะคือมันต้องวางก่อนแน่นอนมันก็ต้องมีสระนั่นแหละครับ
อือฮึ
เพราะว่าปัจจัยในการผลิตที่สำคัญที่สุดของการเกษตรอินทรีย์แน่ๆเรื่องเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องดินอะไรเงี้ยครับก็วางก่อนแล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละ
นะ
step ครับ
ค่ะ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
ประมาณ ได้ได้ครับก็คือต้องบอกว่าตอนที่ที่เราอยู่นี่จะเป็นอาคารหนึ่งนะครับที่ครับที่สวน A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  Organic Farm ตัวทีต้องบอกว่าพื้นที่นิดหนึ่งว่าหกประมาณหกไร่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีทั้งหมดสามอาคารนะครับอาคารแรกที่เราอยู่ก็จะเป็นเหมือนเป็นออฟฟิศ
อืม
นะครับเหมือนเป็นเป็นโชว์รูมแล้วก็เป็นห้องประชุมขนาดเล็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็คอยรับ visitor รับแขกหรือเพื่อนๆที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือลูกค้า
ค่ะ
ที่จะมาซื้อสินค้าหรือมาเยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็เป็นออฟฟิศของผมด้วยนะครับอาคารที่สองก็จะเป็นเหมือนโรงโรงปั๊มน้ำโรงสูบน้ำนะครับซึ่งเราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเป็น submerse pump
โหที่นี่แสงเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ครับก็จะได้ประหยัดไฟแต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่ามันเป็นระบบไฮบริดก็คือว่ามันใช้ทั้งได้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ไฟฟ้าที่บ้านด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าบางฤดูกาลเนี่ยไอสภาพเมฆบางทีมันคุมเราจะได้น้ำปริมาณน้ำไม่พอเพียงเราอาจจะจำเป็นต้องกลับไปใช้น้ำระบบน้ำไอระบบไฟฟ้าจากไฟไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะนอกจากไอ้ submerse pump ที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีพวก surface pump ปั๊มสูบน้ำที่จะกระจายไปตามโซนผลิตต่างๆนะครับที่นี่นะครับอาคาร
โอ้ ระบบน้ำดีมาก
นอกจากนั้นอาคารสองก็จะเป็นพื้นที่ที่จะทำการเพาะเมล็ดแยกกล้า
อือหือ
ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่จะเก็บพวกสารชีวพันธุ์
อืม
ที่เราจะเอาไปพวกน้ำหมักสมุนไพรต่างๆที่จะเอาไปสำหรับไล่พวกแมลงพวกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็อาคารที่สามก็จะเป็นอาคารพวกเก็บพวก ปุ๋ยคอก
อา
พวกขี้วัวพวก ปุ๋ยหมักอินทรีย์
ค่ะ
นะครับพวก peat moss ต่างๆพวกปัจจัยในการผลิตเราจะเก็บไว้ที่นั้นรวมทั้งพวกเครื่องจักร
อะฮะ
ขนาดเล็กนะครับที่นี่เราไม่มีแทรกเตอร์แต่ว่าเราใช้
ค่ะ
รถไถเล็กขนาดเล็กครับครับ
ที่นี่เหมือนเป็นห้องครัวของสวนเราเลย
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับประมาณนั้นแต่ก็เดี๋ยวยังมี
ค่ะ
plan อย่างอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็จะมีโซนผลิตอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ห้าโซนนะครับโซนแรกเดี๋ยวจะเราผมจะพาไปตามลำดับแล้วกันนะครับโซนหนึ่งก็จะเป็น
ค่ะไปดูนะอืม
จะปลูกมะเขือเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นปลูกพวกแครอท
อืม
นะครับแต่อนาคตนะแครอทนี่เคยทดลองปลูกแล้วก็ได้ผลประมาณหนึ่งแต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ดีพอครับแต่ว่า
อะฮะ ลูกไม่สวยแน่เลย
จะพยายามศึกษาวิธีการปลูกก่อน
ด้วยอากาศนะพี่
ครับแต่ว่ามะเขือเทศเราโอเคละคิดว่าเราเราปลูกมาขอบที่สองที่สามคิดว่าน่าจะพอได้เดี๋ยวจะได้เห็นลูกมันอาจจะยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะเขียวอยู่
อืม ได้ค่ะ ค่ะ
เอ่อทั้งหมด มันเป็นแปลงขนาดเอ่อ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับทั้งหมดสิบสองแปลงยาวยี่สิบเมตร
ค่ะ อา
ครับ โซนที่สองนี้จะเป็นโซนโรงเรือน นะครับ ทั้งหมดเนี่ยตอนณปัจจุบันมีแปดโรงเรือน
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตผมจะทำเพิ่มอีกสองก็จะทั้งหมดจะเป็นสิบแล้วก็จะจะ fix อยู่ที่นี่แหละสิบโรงเรือน
ค่ะ
โดยที่โรงเรือนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโรงเพาะเพาะกล้า
ค่ะ
นะครับหลังจากเราเพาะเมล็ด
อือฮึ
เราจะเอาเมล็ดมาใส่ถาดหลุมเราก็จะเพาะกล้าอนุบาลไว้
อนุบาล
เป็นโรงเพาะโรงอนุบาลแล้วกัน
โรงอนุบาล
นะครับ
เนอร์เซอรี่
ก่อนที่จะกระจายไปตามส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ สอง สาม สี่จะปลูกพวก kale ผัก kale superfood นะครับก็จะมีสองพันก็จะมี
อาใช่
kale ใบหยิกกับ kale ใบยาวก็ทดลองทั้งปลูกในในมุ้งแล้วก็ปลูก ไม่มีมุ้งแต่ว่ามีมีมีหลังคาผ้าใบ
อะฮะ
ครับ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดก็จะปลูกไอ้ผักสลัด
อา
ครับ
โอเค
นะครับแล้วก็โซนที่สามโซนที่สี่ปัจจุบันนี้ก็ปลูกผักสลัดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแปลง ในโรงเรือนจะเป็นแปลงที่ ขนาด แปดสิบเซนนะครับยาว สิบหกเมตร
อือฮึ
แต่โซนข้างนอกสามกับสี่เนี่ย จะกว้างหนึ่งเมตรนะครับยาวยี่สิบสี่เมตร นะครับทั้งหมดโซนสามก็สิบสองแปลงโซนสี่ก็สิบสองแปลง
อื
ครับแล้วก็
ม
โซนห้า
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นพืชไร่แหละนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเพราะว่าจริงๆผมเพิ่งซื้อ ไอ้แปลงนี้มาผมก็ยังไม่ได้ผลิตผักสลัดอะไรนะ
กำลังเตรียมดินอยู่
ช่วงปรับเปลี่ยน
อา
เอ่อก็เลยจะปลูกพวกปอเทืองนะครับ
บำรุงดิน
มามาสองขอบแล้วตอนนี้ก็ไถกลบ ก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีพวกถั่วเขียวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็
อือฮึ
คิดว่าปลายปีนี้พื้นที่นี้จะใช้เป็นพื้นที่เพาะ เมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับเพราะว่าที่นี่ก็ปลูกผักสลัดมามาหลายปีแล้วเราเราเรามีประสบการณ์ละคิดว่าเราน่าจะ
อา ดี เป็นพระเอกของที่นี่
ทดลอง เพาะเมล็ดพันธุ์เองที่พิษณุโลกนะครับ
รออุดหนุนกันได้
เพราะว่ามันมันคิดว่าจะพยายามปรับปรุงพันธุ์ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ในอากาศ
ใช่
ที่พิษณุโลกบ้านเรานะครับ
แล้วพวก
และหกที่จะเป็นแปลงที่จะทำปุ๋ยหมักนะครับสูตรวิศวกรรม แม่โจ้หนึ่ง
อืม
นะครับก็เดี๋ยวเพิ่งขึ้นแปลง
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
ทั้งหมด หกแปลงหน้ากว้างสองเมตรห้าสิบสูงเมตรห้าสิบยาวสิบสองเมตร ใช้เวลาสองเดือนในการที่จะผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์
แบบไม่ต้องกรอก
ไม่ต้องกลับ
จุดเด่น
ก็ จะได้ปุ๋ยแปลงละสามตัน หก สามสิบแปดตันในปีนี้คิดว่านะครับอันนี้คือแผนที่จะวางแผนที่จะทำใช่ใช่ครับ
เหลือก็เผื่อขายได้ด้วยอ่ะตอนนี้เราได้เห็นผังในการจัดการพื้นที่แล้วนะคะ
โอเค ครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเดินชมกันดีกว่านะคะ ว่าปลูกแล้วเป็นอย่างไรผลผลิตเป็นอย่างไรเคล็ดลับวิธีการในการดูแลนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณอาร์ตจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆในรายการของเราแน่นอนนะ ตอนนี้แปลงพร้อมแล้วไปค่ะเราลง
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ตามมาค่ะคุณผู้ชม คุณอาร์ตคะดูแลมะเขือเทศยังไงให้สามารถออกผลผลิตได้ในอากาศที่ร้อนของพิษณุโลกแบบนี้
จริงๆก็ยาวนะครับ แต่จะต้องบอกแต่สั้นๆก็ก็จริงๆเมล็ดพันธุ์พวกนี้ก็หาซื้อได้ตาม
อ่าฮะ
ตลาดเกษตรทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่นะครับ
อือฮึ
Sweet Gold นะครับ ก็เพาะเพาะเมล็ดก่อนนะครับให้เป็นก้าขนาดเล็กนะครับแล้วก็เอาลง ถาดเพาะ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะแยกจากถาดเพาะ เอาไปลงกระถางเล็กๆขนาดสี่นิ้วครับ
อืม อือฮึ
ประมาณสักเดือนหนึ่งเสร็จแล้วเราค่อยก็ก็ค่อยเอามาลง
อือฮึ
ครับเป็นระยะประมาณสักห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ใช้ ลักษณะใช้เชือกผูกเพื่อที่จะประคองเพราะว่าพันธุ์นี้มันจะเป็นมะเขือเทศเป็นแบบเลื้อยไม่ใช่เป็นพุ่มนะครับ
เลื้อยหน่อยด้วยค่ะ อืม
เพราะนั้นก็ต้องคอยดูแลนะครับ แล้วก็เราก็พยายามต้องเด็ดพยายามเด็ดแขนงเพราะมันออกนี่คือแขนงมันนะครับ
อ๋อขนาดมันเด็ดนี่ไงเขาเด็ดออก
ต้องเด็ดครับเพราะเราจะได้ให้ธาตุอาหารมันไปที่
ที่ลูกเขาอืม
ลำต้นใหญ่แล้วก็ลูกโดยเฉพาะลูกเขาครับก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทีมงานผมก็จะค่อยๆตัดแต่งในในในทุกๆวันครับ
อืม แล้วมีวิธีอื่นที่เราต้องดูแลอีกบ้างไหมคะนอกจากการเด็ดกิ่งแขนงออกแล้ว
ครับ เอาจริงพื้นฐานเลยต้องเตรียมดินก่อน
อืม
เตรียมดินหมักดิน เดือนหนึ่งโดยใช้พวก อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับแล้วก็ค่อยหลังจากนั้นย้ายก้าวลงมาลงแล้วก็เอาฟางคลุม
ค่ะ อือฮึ
เสร็จแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับผมก็จะใช้ระบบเทปน้ำหยด
อืม ค่ะ
คู่ขนานกัน
มะเขือเทศเขาชอบน้ำและชอบแดดถูกต้องไหม
จริงๆชอบแดด
ค่ะ
น้ำก็ชอบแต่ไม่ไม่ไม่ชื้นและแฉะ ครับ
อ๋อต้องให้ระบายน้ำได้ดีนะคะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าโรงเรือนกันดีกว่านะคะโรงเรือนแรกเป็นโรงเรือนอะไรคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ โอเคได้ได้ครับ เป็นโรงเรือนอนุบาลแล้วกันครับ
โอเค
กล้ากล้าผักสลัด
ค่ะนี่คือเด็กๆของคุณอาร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เด็กในสังกัด <laughs> มีอะไรยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ถูกถูกครับ ก็จริงๆก็เสียดายวันนี้ไม่ได้ทำมันให้ดูจริงๆจะต้องเพาะเมล็ดก่อน
อ่ะ
ประมาณสัก ห้าถึงหก วันเสร็จแล้วก็ถึงจะแยกลงมาที่ถาดหลุมนะครับก็เป็นถาดร้อยห้าหลุมนะครับ
อือหือ
เราจะอนุบาลตรงนี้ไว้ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนกระทั่งถึงเนี่ยประมาณสักยี่สิบวัน
อือหือ อือหือ
นะครับโดยที่ที่สวนเราจะทำประมาณสัก สี่พัน ครับแล้วก็ ก็ทุกทุกสัปดาห์จะทำแบบนี้ก็คือจะพยายามหมุนเวียนให้มันมีผักต่อเนื่อง
อือหือ ใช่จะได้มีผักคอยปลูกตลอดเพราะเขาจะหมุนเวียนกันเป็น
ใช่ ครับครับ ครับ
รุ่นๆปัญหาหนึ่งที่อ้อมเคยเจอนั่นก็คือเพาะเอาไว้แล้วมันไม่โตคุณอาร์ต
ครับ ใช่ถ้าถ้าโตจริงก็จะมีเรื่อง อย่างที่ผมเนี่ยถ้าตอนนี้เห็นก็คือจะมีพวกแมลงมากินบ้าง
อืม อ่า
แต่ผมจะเพาะเผื่อไว้นิดนึงครับ
อืม อืม
แล้วก็ที่จริงที่สำคัญก็คือการให้ให้น้ำที่
นี่ไง
ผมผมเซตตั้ง timer ไว้ก็คือ สี่ครั้งต่อต่อในหนึ่งวันจะพ่นประมาณสักสี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สิบห้านาทีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คือพยายามรักษาความชื้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญ วัสดุเพาะต้องมีคุณภาพนิดนึง
มีอาหารให้เขาเหมือนเด็กเขากำลังโตอ่ะ
ใช่ใช่ ครับไม่ใช่ว่าจะเอาดินธรรมดามาเพาะมันก็มันก็ไม่โต
ข้าวไม่พอ ไม่ได้
ครับ
ปรุงดินหัวใจคือการปรุงดินนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูแปลงถัดไปกันค่ะคุณผู้ชมค่ะคือ
ใช่ ครับ
superfood ในวงการคนรักสุขภาพสิ่งนี้คือต้องมีเอาไว้ปั่นทานอะไรอย่างนี้จะได้เพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกายนะคะนั่นคือเคลนั่นเองเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับวิธีการในการปลูกเคลกันค่ะ
ครับ
ถามคุณอาร์ตก่อนเลยนะคะว่าทำไมเคลถึงเป็นราชินีเป็น
ครับ
superfood ที่ตลาดต้องการขนาดนี้อ่ะ
ก็น่าจะเป็นพวกคุณค่าทางอาหารนะที่มันเยอะครับก็เห็นทาง
อ่า ค่ะ
คุณหมอพยาบาลนะครับหรือว่าถ้าถ้าเราดูในสื่อเขาจะเอาพวกเคลมาปั่นเป็นพวกน้ำผัก
อ่าฮะ
เพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยครับ จริงลูกค้าหลายคนที่สั่งซื้อไปส่วนใหญ่ที่ทำบอกตรงกันก็คือจะเอาไปทำพวกไอ้พวกน้ำผัก
ค่ะ
ทานอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็คือคุณอาร์ตก็มีการทดลองว่าปลูกในโดมแบบนี้นะคะในโรงเรือนกับปลูกด้านนอก
ครับ
outdoor ไปเลย
ครับ
อันไหนประสบความสำเร็จมากกว่ากันแชร์คุณผู้ชมฟังหน่อย
เออโอเคในโรงเรือนอาจจะอาจจะดีกว่านิดนึงครับแต่ว่า
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สามารถที่จะกัน <laughs> พวก
หนอนแมลงอ่า
แมลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็มาอยู่ดีครับ
อืม
ก็ สำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมาก นะครับทั้งๆที่ ก็ใช้พวกไอ้น้ำหมักสมุนไพรสารชีวพันธุ์ต่างๆช่วยนะครับ
ค่ะ อ่า อือฮึ
ในโรงเรือนก็ก็เจอปัญหา ใกล้เคียงกับข้างนอกบางข้างนอก บางทีมันมันมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีพวกนก
อืม เอามาช่วยมาช่วยกิน
เออมันมีพวกนกที่เข้ามาช่วยอยู่แต่ข้างข้างในเนี่ยช่วงเวลาระบาดนะครับ จะจะหนักกว่าที่อยู่ข้างนอกอีก
โอ
ครั้บเพราะว่ามันไม่มีตัว นก
ใช่
ศัตรูทางธรรมชาติที่จะมาช่วย
อือฮึ
จัดการให้
ค่ะ แล้วเคล็ด
ก็ได้คนงานก็ต้องมาเก็บออก
เนาะเคล็ดลับสำหรับการปลูกเคล
ครับ
ปลูกยังไงให้ สามารถมีเคลเอาไว้เก็บทานได้ที่บ้านอย่างนี้ดีกว่า ง่ายง่าย
เอ่อจริงๆผมว่าเคลก็ไม่ได้ปลูกยากหลักการก็คล้ายคลึงกับการปลูกสลัดเพาะเมล็ดให้เป็นก้าขนาดเล็กในถาดหลุมแล้วก็เอาลงกระถางก็ได้อะไรเงี้ยครับขนาดถางขนาดเล็ก
ๆอือฮึ
หกถึงแปด นิ้วอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
สำคัญก็คือเรื่องของ วัสดุปลูกนั่นแหละครับ ครับพวกดินต่างๆที่เราจะต้องใช้แล้วก็การให้ น้ำ ที่สม่ำเสมอไม่แฉะเกินไปไม่ชื้นเกินไปแล้วก็ไม่แห้งอะครับมันก็จะ มันก็จะเติบโตของมันเอง
ค่ะแล้วเคลเขาชอบน้ำเยอะน้ำน้อยแดดเยอะแดดน้อยยังไงดี
ครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ จะดีผลผลิตมันจะดีช่วงหน้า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 หนาวเลยแหละครับผักส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
หนาว
ครับแล้วก็ การรักษาอุณหภูมิอย่าให้มันร้อนจนเกินไปอะไรเงี้ยครับครับแล้วก็ที่สำคัญผมว่าการบำรุงดินการให้ให้ปุ๋ยอินทรีย์มันอยู่เป็นระยะ
อื ม
ครับเคล็ดลับผมอยู่ตรงนั้นนะครับ
อยู่ที่ดินนี่แหละ
อยู่ที่ดินอยู่ที่ดินใช่ใช่
ก็เหมือนอาหารคนกินอาหารดีก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับครับ
ต่อไปด้านข้างๆน้องสลัดเขากวักมือเรียกเราแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูสลัดกันต่อค่ะ คนรักผักต้องถูกใจสิ่งนี้เหมือนดิฉันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถามเคล็ดลับคุณอาร์ตเลยนะคะว่าปลูกยังไงให้ผักสลัดงามขนาดนี้อ่ะ
ครับเหมือนเดิมก็คือการปรุงดิน
อือหือ ดินดี
<laughs> ต้อง
อืม
ต้องปรุงดินให้ให้ดีมีคุณภาพครับแล้วก็เดี๋ยวดินมันก็จะเลี้ยงดู พวกผักสลัดของเราเองแล้วก็การให้น้ำ
อือหือ
นะครับเป็นประจำสม่ำเสมอไม่ไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ชื้นแล้วก็ไม่ไม่แห้งเกินไป
ค่ะ อือหือ
มันมีความสมดุลของมันอยู่ครับเราหาจุดนั้นให้ให้เจอครับ
ใช่ ต้องหาให้เจอนะโจทย์ของเราอ่าแล้วทดลองปลูกนะคะในพื้นที่ที่มีหลังคาแบบนี้กับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
outdoor ที่ไม่มีหลังคาเลยตรงไหนได้ผลผลิตดีกว่ากัน
ถ้าหน้าเนี้ย คุณภาพพอกัน
อ๋อเพราะเป็นหน้าหนาว
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วเนี่ยข้างนอกเนี่ยจะไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่
มันจะเน่าเนาะ
มันใช่ใช่ความชื้น สูงแล้วก็ความชื้นที่ดีเพราะว่ามันเปียกแฉะทั้งวันอะไรเงี้ยครับ แต่ในโรงเรือนจะคุณภาพจะดีกว่าครับ
อืมนะคะคุณผู้ชม
นั่นนั่นคือความต่างครับ
ก็ทำแบบสองสิ่งแบบนี้ไปเลยนะคะ จะได้มีผักเอาไว้ขายตลอดนั่นเองนะคะ
ครับ
ต่อไปคุณผู้ชมอยากทราบแล้ว ช่องทางในการติดต่อคุณอาร์ต ช่องทางในการขายสินค้าเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็มีอยู่สามช่องทางหลักๆนะครับก็เป็น Facebook A&A Organic Farm Search ก็จะจะเจอนะครับแล้วก็เป็น ไลน์ Official นะครับในกรณีที่จะจะสั่งผักเพราะว่าทุกสัปดาห์ทางทีมงานผมก็จะ โพสต์เข้าไปว่าสัปดาห์นี้มีผักอะไรบ้างก็สามารถออเดอร์มาได้ทาง ไลน์ Official นะครับแล้วก็ หรือสุดท้ายก็ติดต่อเบอร์ตรงมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม แปด หก หนึ่ง เจ็ด นะครับหรือว่าจริงๆเข้าไป search ใน Google
ค่ะ
Google Map เข้าไป A&A organic farm ก็จะแชร์ location แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อทุกอย่าง
ค่ะ
ครับผม
มาขอดูงานได้ไหมคะ
เอ่อได้ครับก็จะสะดวกวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันครับผม
อ่าเพราะมีงานประจำนะแต่ต้องติดต่อมาก่อน
ใช่เพราะว่าใช่ใช่แต่ต้องรบกวนติดต่อมาก่อนเพราะว่าที่สวนเรายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
อืม
ส่วนใหญ่ที่เปิดก็จะเป็นว่าลูกลูกค้าที่รู้จักกันเขาอยากมาดูพื้นที่ก็ พามาดูครับแต่ว่าอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะเราจะเปิดให้ประชาชนที่สนใจทั่วไปเข้ามามาชมเยี่ยมชมได้ครับ
อือฮึ ค่ะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆบอกอ้อมนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะได้ลงพื้นที่มาทำรายการให้อีก
ได้
จะได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มารับความรู้ที่นี่นะคะ
ยินดีครับ ครับ
ก่อนจากกันไปขออีกนิดนึงนั่นคือเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราที่อยากทำการเกษตรแบบออร์แกนิกแต่แบบอื้อหือ มันไร้กำลังใจไร้เรี่ยวแรงเหลือเกิน ส่งกำลังใจให้พวกเขาหน่อยค่ะ
ครับ เป็นคำถามใหญ่นะครับ เอ่อก็เชิญชวนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่สนใจเรื่องการเกษตรนะครับ คือบางที เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีนะครับจากพื้นที่ที่เรามีปัจจัยที่เรามีนะครับค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆทำมันให้ดีขึ้นในแต่ละวัน นะครับ เอ่อเพื่อแต่ว่าเราก็มองเป้าหมายมองความฝันของเราไว้แต่เราทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายหรือความฝันที่เราวางไว้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเองก็ยังอยู่ในช่วงเดินทางอยู่นะครับแต่ก็ยังเดินทางด้วย ด้วยความมั่นคงด้วยไฟที่เรายังมีอยู่
ค่ะ
ครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือจะพยายาม พัฒนาปรับปรุงสวนตัวเองให้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะไฟอย่าหมดคุณผู้ชม รายการรอบภูมิภาคนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มแก๊งของเรานะคะ ส่งกำลังใจให้ค่ะ นี่คือเรื่องราวดีในรายการรอบภูมิภาคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากๆนะคะ
ครับผมครับ
ที่เปิดฟาร์มมาให้ความรู้กับผู้ชมในรายการวันนี้นะคะ
ครับ
A and A Organic Farm นะคะ ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ แล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันสินค้าดีมีคุณภาพแบบนี้ให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะคะ อ้อมพร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ